นี่ map อะไรวะ100,000กว่าคนเล่นคือ map อะไรวะ map เหมือนผีแต่เราบอกผีไม่น่ากลัวนะ กูก็งงเหมือนกันเล่นเล่นแล้วกลัวทำไม บอกพี่กล้าพูดเลย Roblox เป็นเกมหนึ่งที่ผีทำมา ไม่ได้โหดอะ เออผี Roblox อะ คือกูก็งงนะว่า มัน Roblox นะเว้ย กลัวอะไรอะ กลัวอะไรก่อน ไปไหนนี่ คือกูไม่ได้ยินพวกมึงนะ กูไม่ได้เปิดแบบเปิดไมค์อะ เปิดร้านนี่ไง
Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk.
ยินดีต้อนรับสู่การทำงานกลางคืนที่ร้านซาว่ามาเริ่มกันเลย
Let's start with the basics.
เปิดเตาปิ้งย่าง
Step 1, turn on the grill. Customers just love their shawarma hot.
ไหนล่ะ
Great! Now open the window.
เปิดร้าน
Before serving, be sure to read the safety rules. They're super friendly,
ถ้าลูกค้า รอยยิ้ม
just like we are.
มา
And while you wait, feel free to watch TV or listen to the radio.
ถ้าลูกค้ารอยยิ้ม มาเข้ามอบโซดาให้เขาอ่ะ
Music keeps the mood up.
กล่องที่เปียกและเคลื่อนที่เขาต้องให้คุณ
Friendly reminder, don't look into their eyes.
เขาให้คุณต้องปิดผนึกไว้ใต้เคาน์เตอร์
It's more fun that way.
วันศุกร์เวลาตี 2รถที่ไม่มีคนขับจะ
Have a wonderful shift. Smile, serve, and everything will be just perfect.
มาถึงนั่นคือการตรวจ สอบ ออกผ่านประตูหลังทันทีห้ามมองไปที่
They're already on their way.
บูธเสาหน้าในระหว่างตรวจสอบ หากเนื้อ บนไม้ขูด เริ่มเต้นและข่างปิดเตาแล้วออกไปอย่าฟังเสียงในเนื้อสัตว์เพราะเขาต้องการให้คุณอยู่ในนั้นอยู่เท่านั้นอะไรวะนะ ผู้ชายไม่มีหน้าเข้าไปสั่งเสิร์ฟเขาห้ามมองตรงไปใบหน้าของเขาลูกค้าบางคนไม่สามารถบริการ ไม่สามารถให้บริการได้เลยปิดหน้าต่างทันที สติ จะ
I work at the gas station nearby.
อะไร
Give me one shawarma, extra sauce. Sure thing, 150.
เอาแล้วที่เหลือไปไหนหมดวะ เพื่อนกูที่เหลือไปไหนหมดวะ เพื่อนพี่ที่เหลือมันไปไหนหมดวะ วางนี่เหรอ อร่อยนะ เคบับอ่ะ
Here you go.
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Man, better than our vending machine.
คืออะไรอ่ะ ฮะ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ แล้วไอ้เหี้ยตัวข้างหลังมันเต้นอยู่คืออะไรอ่ะ แล้วไอ้เหี้ยนี่คาบอะไรอ่ะ เอาอะไร
Long day on the road.
เออ
One shawarma and soda.
อ่ะ ซาร่า หนึ่ง
Sure, that'll be 200. Just a moment, it will be ready.
โอเค
Alright, I'll wait.
เฮ้ยกูจำวิธีทำไม่ได้แล้วว่ะทุกคน คุณลืมบางอย่างไป เจอความช่วยเชื่อคืนนี้
Finally, some warmth. You saved my night.
เฮ้ย โอ้ ข่วยเอ้ย โอ้ เกมมันต้องให้เล่นหลายคนหรือเปล่าพี่เล่นคนเดียวมันไม่ใช่ไง มันไม่ใช่อะไรเงี้ยเกมมันต้องให้เล่นหลายคนเว้ย เล่นคนเดียวเราไม่รู้เราทำอะไรไง ไปด้วยรับโอเค เกมมันเล่นสี่คนนะแต่เกียพี่เล่นคนเดียวแล้วพี่เจอแบบด่านสี่คนไงแต่กี้มันเลยยากไงมันเลยไม่รู้เล่นยังไงอ่ะ มันไอ้นี่เว้ยคือเราไม่รู้เลยมันคืออะไรอ่ะมันเป็นเกมผีหรือเกมอะไรให้แล้วจะผ่านยังไง คือถ้ามีคนมาช่วยทำผ่านแป้งเนี่ยมันจะน่าจะดีกว่าไง เอาเย็ดแม่ไม่เจอกันโอ้ยเหี้ยตกใจเลย อะไรเนี่ยมีใครเล่นเป็นมุ้ยมี แล้วพิมพ์ไงอ่ะ เราเล่นเป็น
Welcome to your night shift at Shawarma Kiosk.
เธอ ไม่ต้องห่วง
Let's start with the basics. Step 1,
มันเป็นไอ้เหี้ยกูมาหลอกมันไหมเฮ้ยมึงเข้าไปดิ
turn on. Now open the window. Let everyone know you're ready.
เล่นไม่เป็นครับ มาถึงอ่ะให้ปิดสวิตช์เตาย่างเอา เตาย่าง เปิดร้าน
Before serving, be sure to read the safety rules. They're super friendly, just like we are.
ช่วยช่วยกัน เกมง่ายๆน่ารักน่ารัก ครับ
And while you wait, feel free to watch TV or listen to the radio. Music keeps the mood up.
มึงจะปิดทำเหี้ยอะไร
Friendly reminder, don't look into their eyes.
ค่อยบอกหน่อยนะ
It's more fun that way. Have a wonderful shift.
ได้เลยครับ
Smile, serve, and everything will be just perfect.
ไม่ค่อยรู้ไหนคนไหน
They're already on their way.
เออแล้วใครผีใครคนวะไอ้เหี้ย อย่าเปิดประตูหากไม่จำเป็นคุณควรตรวจสอบลูกค้าปกติก่อนจากกล้องเริ่มงาน4 ทุ่ม 5โอเค ไปออกเลย ขอบคุณกัดโอเค นี่สาวอันนี้สาวอันนี้สาวอันนี้สาวเดี๋ยวพี่สอนหนูเองโอเคไหม อันนี้สาวคนแรกที่คุยใน
Hiya, one shawarma.
วันในปีนี้นะ
Training is nothing without food.
Alright, that will be 150.
เออมันเป็นไรอ่ะมันเป็นไรอ่ะ ทำสิมาช่วยกันทำสิ มาช่วยกันทำสิ โอ้ย เฮียนี่
Here you go.
Oz.
โอ้
With this shawarma, I reach true strength.
เอาไอ้เฮียกูอยู่กับสาวสองคนในสัตว์
Two shawarma and soda can. Not grilled, please.
Sure, that will be 350.
ทำดิ เสียงอะไรวะ
I was literally standing here, and you sound the window. What is wrong with you?
แล้วปิดทำไมอ่ะ เป็นอะไร ไม่ครับ มึงว่าอายุเท่าไหร่ กูว่าน้องเนี่ยประมาณ12ขวบ หรือไม่ก็12ลงไปอะ
One shawarma, please, and make it quick. I'm already late because of work.
Long shift?
That boss kept me overtime again.
เฮ้ยเฮ้ย
At least I'll get some food before heading home.
Anything else?
Soda. Really, I was ready to pay 150 and you just shut the window.
ผู้หญิงบอกให้เปิดไมค์เปิดไมค์ได้ไหมวะ ผู้หญิงบอกให้เปิดไมค์ได้ไหมวะ มันทำไงนะเปิดไมค์อะ ได้ได้ แล้วเราจะได้เล่นด้วยกัน อีกเหรอ ถ้าเราออก ไปอะ เดี๋ยวเรารอ <laughs> จะมีเมียเป็นสาว Roblox แล้วเว้ย ไอ้เชี่ยบัตรประชาชนหายไอ้สัตว์ พี่บอกกับหมวดบอกว่าอย่าย้ายบัตรประชาชนจากหลังบัตรประชาชนไอ้เหี้ยเอ้ย อุ้ยเขา add มาเลยอ่ะไอ้เหี้ย เขา add มาเลย คอเสียวกันไหม จังไรคนจริงๆกูเนี่ย ได้ได้ ครับเราส่งรูปยิ้มด้วย ทำไงวะ กูต้องเปิดไมค์แล้วดิไอ้เหี้ยคุยโอ้กูคุยเปิดไมค์ภาษาวไอ้เหี้ย ไปจะหลุด ทำไงนะทุกคน